สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพครับ หนังที่เข้าฉายในสัปดาห์วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีด้วยกันแค่เพียง สาม เรื่องนะครับ เรื่องที่ฉายจำกัดโรงก็คือ Godfather ภาค สาม ต่อจากภาค สอง ภาคแรกที่เพิ่งจะฉายฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีไปหยกๆ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราไม่ได้คุยกันคลิปนี้ แต่เป็นคลิปต่อไปก็คือหนังไทยเรื่อง เอส แอล อาร์ สำหรับคลิปนี้เราจะคุยถึงหนังที่คาดว่าจะเป็นหนังทำเงินสูงสุดประจำสัปดาห์ที่จะถึงนี้ สัปดาห์นี้พี่โอได้ไปดูหนังเรื่องนี้ก่อนครับ ชื่อเรื่องว่า The Lost City ผจญภัยนครสาบสูญ นำแสดงโดย ซันดรา บุลล็อก แชนนิง เททัม แบรด พิตต์ และแดเนียล เรดคลิฟ ซึ่งนานมากแล้วที่เราไม่ได้เจอการรวมดาราเบอร์ใหญ่ๆขนาดนี้นอกจากหนังของ Marvel แล้วก็หนังรวมดาราอีกไม่กี่เรื่องนะครับ พี่โอได้ดูรอบสื่อมวลชนรอบพิเศษที่ Central World ต้องขอขอบคุณบริษัท ยู ไอ พี มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ได้เร็วก่อนที่หนังจะฉายหลายวันครับ ก็นอกจาก ยู ไอ พี จะมอบบัตรชมภาพยนตร์แล้ว ยังมอบเสื้อโซนิกให้พี่โอด้วย โซนิกก็คงยังอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับ ก็ไปชมกันได้หนังสนุกมากๆ The Lost City ก็สนุก พี่โอบอกก่อนว่าคลิปนี้พี่โอจะไม่สปอยเพราะว่าเนื้อหาเราเห็นจากตัวอย่างแล้ว มันก็เป็นไปตามเนื้อหาไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ เพราะเป็นหนังสไตล์ นอกจากจะเป็นแนวผจญภัย แนวแอคชั่น แนวก็ยังเป็นตลกโรแมนติก ซึ่งหนังตลกโรแมนติกเนี่ยมันซับซ้อนมากไม่ได้อยู่แล้ว ไม่มีการที่จะเหนือความคาดหมายจะหักมุมอะไรมากมาย มันก็ปล่อยใจไปตามสบายๆ เป็นหนังที่ดูได้เบาสบายครับ ก็เดี๋ยว ยู ไอ พี ให้อันนี้พี่ออกมาอีก เสื้อ Ambulance ขอบคุณด้วยนะครับ ก็อยากจะขอเชื้อเชิญให้ไปดูหนังเรื่องนี้กัน เราไม่ได้ดูหนังผจญภัยสนุกๆมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่เรื่องของ The Rock คลิปพี่โอนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับ ก็ใช้รูปประกอบอย่างนี้แหละ ก็ใครที่ติดใจหนังผจญภัยสนุกๆแบบนี้ Jungle Cruise ตั้งแต่ปีที่แล้วก็นานมากแล้วสไตล์หนังผจญภัยสไตล์ Indiana Jones The Mummy อะไรเนี่ย แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนตาซี ไม่มีเรื่องเหนือธรรมชาติ ไม่มีภูตผีปีศาจไม่มีเวทมนต์ใดๆนะครับ เป็นเรื่องตลกโรแมนติกระหว่างนักเขียนกับนายแบบ ซึ่งนายแบบนี้ก็เป็นแค่คืออาจจะไม่ได้เป็นดาราเป็นนายแบบตามปกนายแบบแฟชั่นนายแบบทั่วไปซึ่งค่อนข้างจะ no name แล้วก็ เป็นเพียง หน้าปกของหนังสือผจญภัยที่แซนดราเขียนเท่านั้นแซนดราสามารถเขียนหนังสือผจญภัยได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเคยผจญภัยร่วมกับสามีแล้วก็เอาเก็บเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวที่ได้พบได้เจอมาเขียนแต่เธอก็สูญเสียสามีไปแล้วทำให้เธอไม่มีกำลังใจในการทำงาน จนในที่สุดผู้จัดการก็ต้องตามเพื่อที่จะต้องการให้หนังสือเล่มนี้ออกมาและโปรโมทหนังสือเล่มนี้ให้ได้และในวันโปรโมทก็ได้เอาชายหนุ่มคนนี้มาร่วมงานโปรโมทด้วยซึ่งเธอจริงๆเธอไม่ค่อยถูกตาถูกใจเท่าไหร่ที่แรกบทนี้จะให้ไรอันเรโนเป็นคนเล่นนะครับเคยเจอกันมาแล้วจากเรื่อง Proposal และไรอันเรโนก็เคยแสดง Free Guy ร่วมกับแชนนิงทาทัมเคยไปปรากฏตัวใน Free Guy ก็จับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้แชนนิงทาทัมเททัมพี่โอเคยเรียกว่าตาตุ่มนะก็เลย ได้มาแสดงเรื่องนี้แทน แซนดราเป็นโปรดิวเซอร์เรื่องนี้เอง และผลงานก่อนหน้านี้ที่ทำให้เธอได้รับรางวัลออสการ์ก็คือเรื่อง The Blind Side นะครับเรื่องนั้นเป็นหนังดราม่าที่สนุกมาก ยังมีผลงานใครๆก็รู้จักแซนดราบุลล็อกแหละตั้งแต่ Speed Miss Congeniality นางงามมิตรภาพนะครับแล้วก็เรื่อง Gravity ที่ก็ได้เข้าชิงเหมือนกันแล้วมีอีกหลายเรื่องที่พี่โอจำได้ก็ คนที่เป็นแฟนคลับแซนดราบุลล็อกเยอะมากมินเนี่ยนภาคที่แล้วด้วย คนที่เป็นแฟนคลับของแชนนิงทาทัมก็เยอะมาก แชนนิงตาตุ่มพี่โอยังมี เขาเป็นพระเอก Step Up นะครับเล่นเรื่องไหนต้องเต้นเรื่องนี้ก็เต้น เขาเป็นพระเอกเรื่อง Magic Mike ด้วยซึ่งพี่โอมี ดี วี ดี ขายนะครับแผ่นละห้าสิบเท่านั้นสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ทางแชทใน Facebook เลยนะครับนี่มือหนึ่งด้วยนะครับ เรื่องไหนก็เต้นเรื่องไหนก็โชว์เรือนร่างเรื่องนี้ก็โชว์เรือนร่างแล้วเราจะเห็นตัวตัวอย่างแล้วว่าเขาเปลือยกาย โชว์แซนดราบุลล็อกหลังจากที่มีปลิงเกาะหลังปลิงใช่ไหมอันนั้นตัวนั้น ก็เนื่องจากซานดราเป็นโปรดิวเซอร์พี่โอเชื่อว่าการที่ซานดราจ้างแชนนิงมาเล่นนี่ก็เพราะอาจจะอยากเห็นเรือนร่างของแท้ของจริงนอกจากนอกจากภาพที่เห็นในภาพยนตร์นะครับก็แชนนิงเธอก็จะเห็นทั้งด้านหน้าด้านหลังไม่รู้ตัวจริงหรือ stand-in แต่ระดับแชนนิงคงไม่ดูถูกตัวเองใช้ stand-in หรอกเนาะ แชนนิงเนี่ย ผลงาน ที่ดังๆของเขานอกจาก Step Up Magic Mike ล่าสุดเราเพิ่งจะได้ดูเรื่องนี้เองเรื่อง Dog นะครับไม่เห็นหน้าใช่ไหมอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เพื่อนกันพันห้าวและทั้งสองเรื่องนี้ ก็เป็นหนังที่ทำเงินสูงของปี สองพันยี่สิบสอง คือต่างก็มีรายได้สูงกว่า เจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกทั้งคู่ เรื่องนี้ใกล้จะร้อยล้านแล้วในขณะที่พูดนะครับ ซึ่งถ้าปิดโปรแกรมไป ฉายครบทุกประเทศเมื่อไหร่ก็น่าจะทะลุร้อยล้าน เป็นหนังร้อยล้านอีกเรื่องของซานดรา ซึ่งตอนนี้เธออายุ ห้าสิบแปด แล้ว แล้ว แก่กว่าแชนนิง สิบหก ปี แชนนิงเพิ่งจะ สี่สิบสอง เธอเป็นเพื่อนกับแบรดพิตต์ อยู่นี่ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียว เราจะเห็นในตัวอย่างว่าแบรดพิตต์เท่มากในเรื่องนี้ และพี่โอต้องยอมรับว่าแบรดพิตต์เท่จริงๆ แต่ต้องอันนี้เป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้นะครับ เพราะว่าไม่มีใคร ทางค่ายหนังทางบทประชาสัมพันธ์เนี่ยไม่อยากให้โปรโมทหรือว่าให้ทุกคนตั้งใจมาดูแบรดพิตต์ทุกคนรู้ว่าแบรดพิตต์เป็นเพียงดารารับเชิญ แต่ในบทที่เขารับเชิญมาแสดงนั้นที่เห็นในตัวอย่างเห็นว่าเห็นได้ว่าแบรดพิตต์จัดเต็มมาก สาเหตุที่แบรดพิตต์ได้เข้ามาร่วมเล่นเพื่อความสนุกสนานในเรื่องนี้ด้วย ก็เพราะแซนด้าไปร่วมเล่นเป็นไปปรากฏตัวเป็นดารารับเชิญในเรื่อง Bullet Train ซึ่งจะเข้าฉายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ซึ่งเป็นหนังที่แบรดพิตต์เป็นโปรดิวเซอร์และเป็นพระเอก เธอก็สนิทกันนะครับกับแบรดพิตต์ก็เลยชวนกลับมาเล่นเรื่องนี้ แต่เรื่องนี้ได้ฉายก่อนเนี่ยสามดาราเกรด A ทั้งนั้นเลย นี่ยังไม่ใช่แค่นี้ อีกคนหนึ่งเกรด A เหมือนกัน Daniel Radcliffe เกรด A จากเรื่องไหน เราเพิ่งจะได้ดูในโรงภาพยนตร์ไป Harry Potter ครับ เพิ่งฉายไปสองภาคนะครับ อันนี้โปสเตอร์ The Chamber of Secret และในเวลาเดียวกันนี้ หนังที่เข้าฉายก็เป็นจักรวาลเดียวกับ Harry Potter คือจักรวาลเวทมนต์ของ เจ เค Rowling ความลับของดัมเบิลดอร์ในขณะที่ดัมเบิลดอร์กำลังเข้าฉาย นักแสดงแฮร์รี่พอตเตอร์มาแสดงเรื่องนี้ให้เราได้ดูพร้อมกันดูต่อเนื่องกันในวันเดียวกันสำหรับคนรักแฮร์รี่พอตเตอร์และจักรวาลเวทมนต์ก็ดูซ้อนกันสองเรื่องได้เลย คนที่รักแชนนิงทาทัมเพิ่งจะคิดถึงจากด็อกมาก็ดูเรื่องนี้ได้เลย คนที่คิดถึงซานดราบูลล็อกมานานๆก็ดูเรื่องนี้ได้เช่นกัน คนที่คิดถึงแบรดพิตต์แค่ดาราขนาดนี้ดาราสี่คนนี้พี่โอจะให้คะแนนต่ำไม่ได้นะครับ ถึงเนื้อหามันจะดูง่ายดูเบาสบายยังไงก็แล้วแต่ แต่พี่โอก็ต้องให้เรื่องนี้สูงถึงแปดเต็มสิบเพราะ พี่โอไม่ได้วัดจากเนื้อเรื่อง ไม่ได้วัดจากความสมประกอบ ความสนุกสนานอะไร พี่โอวัดที่ความพอใจ แค่เราได้เห็นดาราสี่คนนี้ร่วมเฟรมกันอยู่ในจอเดียวกันอยู่ในภาพเดียวกันเนี่ย แค่นั้นความสุขของคนที่ชอบดูหนัง โดยเฉพาะหนังฮอลลีวูดก็ล้นเอ่อเต็มปรีขนาดนี้แล้วนะครับ อ่ะพี่โอมีอะไรออกมาอีก เราเพิ่งจะได้ดูหนังที่ นักเขียนต้องมาผจญภัยในโลกของความเป็นจริงหยกๆ ใครที่ชอบหนังโรแมนติกคอมเมดี้แบบเรื่องนี้ เรื่องนี้เขาเน้นวิวทิวทัศน์สวยงาม ก็ดูเรื่องนี้ได้เช่นกัน ส่วนเรื่องนี้เน้นผจญภัยนะครับ ถ่ายทำที่ เอ่อเกาะ ในสาธารณรัฐโดมินิกันครับ หนังเข้าฉายวันที่ ยี่สิบเอ็ด ประเทศไทยวันพฤหัสก็ไปเตรียมตัวดูกันได้ พี่โอตามความพอใจของเนื้อเรื่องเนี่ยหนังไปผจญภัยหลังจากที่ถูกจับแล้ว เพราะว่า ข้อมูลที่ซานดราเขียน แดเนียลเชื่อว่าในเรื่องเขาชื่อแฟร์แฟกซ์เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงก็เลยจับตัวมาเพื่อที่จะหาสมบัติที่ เหมือนกับในหนังสือนั้นและเขาได้ค้นพบ เมืองนั้นจริงๆและคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็เลยจับตัวมาแล้ว แชนนิงกับแบรดพิตต์ก็เป็นผู้มาช่วยแล้วเรื่องราวผจญภัยก็สนุกสนานอยู่ในเกาะนั้นนะครับมีเพลงลาตินเพราะๆมีวิวสวยๆมีดาราสมทบน่ารักบทตลกก็ค่อนข้าง ลื่นไหลมีบทตลกมากมายหลายบทที่ชอบแต่ว่าความ ผจญภัยเนี่ยมันไม่ได้พีคขึ้นไปสุดๆแบบแบบแบบขั้นบันไดแบบนี้มันเหมือนกับจบเรื่องนี้แล้วก็หยุดพักจบเรื่องนี้แล้วก็หยุดพักจบเรื่องนี้แล้วก็หยุดพักก็เลยทำให้เรื่องนี้ไม่ได้คะแนนเต็มจากพี่โอได้แปดเต็มสิบพบกันในคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยด้วยนะครับ